จะให้ช่วยยังไงบอกก่อนจะได้รักถูก
ขอแขนซ้ายข้างหนึ่ง
นั่นไงเนี่ยมันเจ็บตัวนะเนี่ย
มันมันหมายความว่าไงเองคิดไปไหนเนี่ย
ก็จะเอาแขนซ้ายไปทำไมเรา
มันไม่ได้มาตัดแขนแล้วมาต่อกันมันต่อไม่ได้ แต่ที่ขอเนี่ยหมายถึงว่าให้มันนั่งข้างหลังเราแล้วก็แกล้งทำเป็นแขนซ้ายให้หน่อย
อ๋อ
เออ หลอกเขาอะ
ไหนลองลองลองทำเลยลองทำเลย
ลองดิเออขึ้นมา เฮ้ยเอ็งคอยดูนะเดี๋ยวอาจารย์ที่มานั่งตรงนั้นอะเอออ่ะเนี่ยดูตรงนั้นนะ
พะยะค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ที่มาเออเอ็งนั่งใกล้ๆกลัวอะไรเนี่ย
มึงกลัวอะไรอ่ะ
หาอะไร
งด เล่นจังเลยอสูรสวรรค์ ไหลเลือดให้เต็มเวทีไปหมด
อืมจะบ่นอะไรนักหนาวะ
ถุงเท้าขาวๆก็เอาให้ดับ
เออไม่ต้องบ่นมากหรอก การแสดง
ชอบปะล่ะ
ไม่ชอบ <laughs> ชอบสิวะ
คนดูชอบ
เออ มึงนี่มาพาเคิมตลอดเลย เอาละเดี๋ยวคอยดูนะ นั่งข้างหลัง จันที่มามานั่งตรงนั้น เฮ้ย เอ็งไปดูซิว่าเนียนไหม ดูดู ดูนะ ยังไง
ได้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 เอาเอาแขนเอาแขนออกมา
ฟังสายตาได้ไหม ฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ อ่ะ
ได้ได้
เรียบร้อยแล้วนะ
พะยะค่ะ
งั้นมันต้องซ้อมบทซะหน่อย ทำอะไรวะเนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ
เลื่อนไอโฟน
เฮ้ย ไม่ต้อง จันนี่มามาเราเก็บ
ใช่
ไอโฟน นิ่งเลย เดี๋ยวเห็น มันต้องซ้อม ซ้อม จันที่มามาถึง เราเจอหน้าจันทิมาปั๊บ จันทิมาถวายบังคมเรา เราก็ต้องเจริญสุขแบบนี้ เองอยู่เฉยๆดิ มืออยู่อย่างนี้ เดี๋ยวข้าทำอย่างนี้ อ่า เจริญสุข แนะนำตัวเองให้รู้จัก พอจันทิมาเขาพูดปุ๊บปั๊บ เราพูดต่อไป เราบาสลอง กษัตริย์พม่าผู้ยิ่งใหญ่ เออ
ต้องโยกด้วยเป็นพม่า
เออแล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่า เออ สวยเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วจำไว้นะ อันนี้แนะนำตัว พอเจอหน้าปุ๊บ เห็นจันทิมาปุ๊บ ชอบ ชอบมันก็ต้องเอามือมาที่นี่ นี่อย่างนี้ เออ เออ แล้ว แล้วก็ เออ โยก ไกลไป ไกลไป นี่ อย่างนี้ อ่า แล้วโยก เก๋ๆแบบพม่า ปั๊บ พอเจอปุ๊บ นึกรักขึ้นมา มันก็ต้องมีบทรัก อ่ะ พอรักปุ๊บ รัก อ่ะ ทำมือรัก เออ แล้วก็โยก ไม่ต้อง ไม่ต้องจีบ ไม่ต้องจีบ วางเฉยๆ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เออ โยกไป โยก ปึ๊บ ปั๊บ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พอจะที่มาทำให้เราไม่พอใจ มันก็ต้องโกรธ พอโกรธเนี่ย มันต้อง อันเนี้ยมันต้องใช้ทริคเยอะมากเลยนะ พอโกรธปุ๊บ เราจะกระทืบเท้าปุ๊บ เองก็ตีหน้าขาค่ะ
นะคะ
เออเอาลองดูนะ
อ่ะซ้อมซ้อม
บังอาจ โอ๊ย อืม อะไรเนี่ย
อืม
หน้าขาอยู่นี่ นี่ผิดตลอดเลย เอานะพร้อมยัง
ได้ยัง
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
จะไปเรียกมาแล้วนะ
ได้
เดี๋ยวไปตามจันทิมาก่อนพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยไปเอาข้าวมาให้กินด้วย
ฮะ
หิวข้าว
แล้วมึงจะมากินอะไรตอนนี้ล่ะ
เฮ้ย
กูหิวอ่ะ
เออเดี๋ยวหา
ตอนนี้ไม่ได้
ต้องกินนะ เดี๋ยวแขนตก
งั้นรีบไปเอามาเลย
เดี๋ยวไม่มีกำลังนะ
เออเออเออ
โอ้
ไปถ้าอย่างนั้น
มด
เบิกตัวจันทิมามาขึ้นเฝ้าข้า เอ็งอย่าให้เขาจับได้นะ
ไม่จับ ไม่จับ
สำคัญที่สุดนะ เยอะ
เข้าไปก่อน จันทิมา หากแม้ว่าเจ้ามีโอกาส ได้กราบทูลต่อกษัตริย์บาสลอง ให้เจ้ากราบทูลไปว่าเจ้าเป็นหญิง มิใช่ชายนะจันทิมา เจ้าจะได้รอดตายไงข้าขอร้อง เชื่อข้าสุมาเถอะ
เราจะทำอะไร มันก็เรื่องของเรา ไม่ต้องมายุ่ง
จันทิมา ถวายบังคมพระยะค่ะ องค์กษัตริย์บาสลอง กระหม่อมชื่อนางสุมา
มาแล้ว
ได้พาจันทิมาแห่งแผ่นดินพม่าใต้ มาเข้าเฝ้าแล้วพระยะค่ะ
เออเจริญสุข
บ้านนางเอกนะคะ
เป็นยังไง อังสุมา จันทิมาเนี่ย ฮะ
แขนด้วนไปแล้ว
นิ่งไว้ก่อน เนียนๆไป
มึงอย่าบอกเขานะว่าเจ้าแขนด้วน
เฮ้ย อังสุมา ว่าแต่ ไปเจอจันทิมา แล้วจับตัวมาได้หรือไม่ ถ้าจับมาได้แล้ว มันอยู่ทางไหนวะเฮ้ยมึงเอาไงมันอยู่ทางไหนวะซ้ายหรือขวาวะ
จันทิมา อยู่ประหัตถ์ด้านขวาพะยะค่ะ
ด้านขวาเหรอ จันทิมาเหรอ
คำใหญ่
เงยหน้าขึ้น
หม่อมฉันจันทิมา ถวายบังคมพะยะค่ะ
จันทิมา ว่าใช่แล้วใช่ แล้ว จัน ทิมา งามสง่า นวลน้อง เออ เออ เมื่อมองไกล จันที่มาเหรอ เมื่อแรกเจอรู้จัก รักหมด ใจ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอสามวัยตาหวาน เออ ต้องการเจ้า ถอย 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 เออ ถอย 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 ค่อยๆถอย ถอย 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 เออ ถอย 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 เออ
ฮะ มัน อืม โอ๊ย
ไม่มีอะไร ไม่ต้องตกใจ มาขึ้นเฝ้าแล้วก็ดี จะแนะนำตัวเองให้รู้จัก เรากษัตริย์บาสรอง ผู้ยิ่งใหญ่ เออ ผู้ยิ่งใหญ่ เออ แม่ เจอหน้ากันสักทีนะ ข้าก็อยากจะรู้ ว่าเจ้าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย จำไว้นะ ถ้าเป็นหญิง
กินน้ำสิ
เรา จะแต่งงานด้วย แต่ ถ้าเป็นชาย เราจะโกรธ อายเขาไหม
อายทำไมเบลเลอร์เบเตอร์
เป็นไง จันทิมา รูปร่างหน้าตาสง่างาม อืม สมแล้วที่ข้ารอคอย ว่าว่า ไม่ต้องตกใจ เวลาข้าเจอใครแปลกหน้าข้าจะหิว เป็นปกติ ว่าแต่เจ้าเถอะ จันทิมา มีน้ำไหม อืม ชื่นใจ เฮ้ย ทีหลังมึงอย่าเอามานะแป๊บซี่อ่ะ
ไม่อ่ะ
มันไม่อร่อย
ต้องเอาอะไรอ่ะ
เอสสิวะ อร่อยที่สุด อืม
เอ๊ะอร่อยที่สุดเลย
อืม
มันจะลงคอได้ไง
ทำไม
ต้องกินอีกอันนึงถึงจะลงคอ
อะไรวะ
เต๋า
กูไม่เคยเห็นอะ น้ำอะไรที่เต๋า เออ
ไปเอสทำไมล่ะ
เอาละ เจ้าตอบข้ามาสิว่า เจ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นชาย ไม่มีอะไรปกตินะ
ขอเดชะเพคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ก็คงจะไม่สำคัญ เพราะตอนนี้หม่อมฉันได้รู้ความจริงแล้ว ว่าองค์จอมกษัตริย์บาสลองผู้ยิ่งใหญ่ มีพระกรข้างเดียวเพคะ
บังอาจยิ่งนักไหนเมื่อก่อนข้างเดียวที่ไหนเรามีแขนสองข้างไม่เห็นหรือไงไม่ต้อง
อะไรอ่ะ
เขารู้แล้ว
เอา เอาน้ำสักหน่อย
ไม่เอา ไม่เป็นไร รู้แล้วก็ดี จะได้ไม่ต้องมีอะไรปิดบังกัน เรายอมรับ เรามีพระกรข้างเดียว และเจ้าล่ะ ยอมรับกับเรามา ว่าเจ้าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
เกล้ากระหม่อมฉันจันทิมา เป็นชายพี่ค่ะ
เป็นหญิง กูจะแต่งงานด้วย ถ้าเป็นชาย ไอ้อังสุมา ดาบของมึงนะกูว่ามันยังคมอยู่แล้ว รับคำสั่งและปฏิบัติตาม จับตัวไอ้จันทิมา ขึ้นสู่บัลลังก์ แล้วตัดหัวมันต่อหน้ากูบัดเดี๋ยวนี้ไป จับตัวมันมา
พระองค์บาทรงมีคำสั่ง ให้อังสุมาเป็นเพชฌฆาตเอาชีวิตของจันทิมา
ฟังสุรเสียง บัญชา
จับดาบตัดหัวมัน
ของ องค์บาสลอง เสียง ประกาศกึกก้อง ตัดสินว่าต้องประหาร เมื่อพระองค์ สั่งใช้ เหมือนหนึ่งหัวใจ ถูกเชือน สุดจะคิด บิด
ไอ้อังสุมามึงช้าทำไม
อน ให้ สะเทือน สถาน คำสั่งประมุขเหมือนถูกเกณฑ์ให้เรา นั้นเป็น พระกาล
เร่งมือเข้าสิวะ
นี่เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ของเหนือชีวิต สั่งไว้
ไอ้อังสุมาเฮ้ยจะช้าทำไม กูสั่งให้ประหารยิ่งอยู่ใกล้ๆพาให้ใจกูโกรธสมควรเอาโทษลงทัน ไอ้อังสุมา เร่งมือ
จุจันไหน จันที่มา
จันที่มา
เราหมดปัญญา จะแก้ ต้องขาดคน เพื่อแพ้ เพราะต้อง มาแพ้ คนพาล
เจ้ามาหลอกข้าไง
ณวันนี้อังสุมา อยากจะพาธนี ไปเสียจากที่นี่ ต้องพาหนี ให้ผ่าน จะพาน้องนั่งเครื่องบิน แล้วย้ายถิ่น ไปอยู่ จะกอดคอ กันต่อสู้ พาน้องไปอยู่ อีสาน
ไอ้อังสุมา
ไปอยู่ บน สกลนครร้อยเอ็ดอุดรท่า แร่ หรือไป ขอนแก่น ชุมแพ หรือไปเมืองแพร่ เมืองนาน
สุโขทัย นครสวรรค์ หรืออยู่สุพรรณบุรี หรืออยู่ปทุมธานีหรือไปอยู่ที่ เมืองกาญ
ลงใต้ ไปภูเเก็ต ไปสุดเขตหากิน หรือแถวสะพานสารสิน ที่เคยเป็นถิ่น
มึงจะทำไหม
สุสาน
ไม่ทำจะตัดหัวมึงด้วย
ที่สะพานสารสิน เป็นที่สิ้น หนุ่มสาว
พ่อแม่ ว่ากล่าวกลายเป็นข่าว สถาน
ถ้าบาสลอง เอาโทษ จะร่วมกันโดด สะพาน
ตัดหัวมันเดี๋ยวนี้ไอ้อังสุมา
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง